มอดินแดงแห่งนี้สีเมืองขอนแก่น วันแห่งดินแดนเสียงแคนเร่งเร้าให้เราสดใส กาลพฤกษ์ชูช่อดอกไม้ สวยงามวิไล ขวัญเมืองสีไทยรวมใจรักกัน
เสียงสนแผ่วแววคานสีทานให้สูง เชิญชู เสรีสิทธิที่เราใฝ่ฝัน เขาแบกรับ
รับภารกิจอุดมการณ์พวกเราหมายมั่นสรรสร้างฟ้าไทยให้เป็นสีทอง มาเถิดมามุ่งสู่ชัย ไทยสมใจไทยเป็นเจ้าของ สู่ความจริง สิ่งดังปองเคียงคู่พ้องมวลชนผู้ใช้แรงงาน เลือดสีอินพิชิตพ้องภัยหานกล้า สมนามมหาวิทยาลัยของไทยอีสาน อนาคต ไทยใหม่อีกไม่นานเสียงเพลงชื่นบานเสียงแคนเราเร่งให้เรามั่นใจ มา เถิดมามุ่งสู่ชัย ไทยสมใจไทยเป็นเจ้าของ สู่ความจริงสิ่งดังปองเคียงคู่พ้องมวลชนผู้ใช้แรงงาน เลือดสีอินพิชิตพ้องภัยหานกล้า สมนามมหาวิทยาลัยของไทยอีสาน อนาคตไทยใหม่อีกไม่นานเสียงเพลงชื่นบานเสียงแคนเราเร่งให้เรามั่นใจ